จ้า
ครับสวัสดีครับ
เป็นจังไดอาการดีขึ้นไป
อาการกำลังเริ่มดีขึ้นอยู่ครับ
โอ้ยค่ะ อากาศมันบ่ค่อยดีเนาะ ค่า PM มันสูงคนเลยป่วยหลาย
ครับ โอ้
อ่า
พักอยู่หลายสุดเลยครับ อยู่แถบสมุทรสาคร
อืม อืมค่ะดูแลสุขภาพทางนี้ก็คือกันล่ะค่ะเดี๋ยวนี้กัน ว่างหันร้อนบัดนี้มาหนาวอีกแล้วบัดนี้ ปรับอากาศบ่ทันจ้า
แม่นครับ บางมื้อคือฝนจะตกนี่แหละครับ
จ้าปรับอากาศบ่ทันอัน บ่มีบ่สบายนี่ฝันหยังบ่น้อน้อค่ะงวดนี้ฝันหยังบ่
บ่ค่อยได้ฝันเลยครับมัน <coughs> นอนกันนอนน้อยนอนก็ ช่วงดึกๆเลยครับตีที่ตีห้าอย่างเงี้ย
อืมจ้ะนอนบ่ค่อยหลับเนาะถึงบ่สบายเอาดูแลสุขภาพจะหายไวๆหายไวๆตามต่อสูตรหวยเฮาตัวจ่อมื้อแล้วเด้นี่มื้อวันที่10แล้ว
อืม ครับแม่นครับ
จ้ะจ้ะงวดนี้เป็นจั่งใดเฮาสู้ต่อ
วันนี้ก็ <coughs> งวดงานให้วิ่งอิหยังของ
ตามสูตร งวดว่างหันให้วิ่ง6กับ2
6กับ2บอก
จ้ะ
6กับ0
6กับ2
อืมวันนี้ได้4กับ0นะครับ
โอ้งวดว่างหันเฮาให้2กับ0ดีเนาะ
แม่นได้
งวดว่างหัน
ประมาณนั้นแหละครับ
งวดว่างหันเฮาให้2กับ0เนาะบ่แม่น2กับ6 2กับ0
อืม
จ้ะ
เขาเลยวิ่งเข้าศูนย์อยู่เนาะ
แม่นแม่นค่ะตามต่อตามต่อเฮาตามต่องวด
ครับวันนี้ก็ได้4กับ0ครับ
งวดนี้ได้4กับ0จ้ะ
ครับ จับคู่ก็จะเป็น41ครับ
41
42
42
หลักศูนย์ก็จะเป็น0 07
07
09
09
ตัวรองมันจะเอาอยู่บ่
เอาค่ะกันไว้
ตัวรองจะเป็น01ครับ
01
กับ05ครับ
กับ05เอ๊ะบักศูนย์นี่มันยังสิเหลืออยู่บ่นี่หึ
ครับมันติดได้แบบนี้
อืมจ้ะแต่ว่ากะ เน้นๆนี่โตใดน้อค่ะเน้นให้บ่
เน้นๆนี่42ครับ
42จ้ะ
42กับ09ครับ
09จ้ะ โอ้ เลขงวดนี้ยังเหลือศูนย์อยู่เนาะศูนย์ยังมาแฮงอยู่เนาะ
ผมว่ามันจะเหลืออยู่ดิ
มันมาสองตัวเนาะว่างหันเนาะ
ครับ
อืมค่ะก็เอาพิจารณาเบิ่งแต่ใจสาวนามัก41ไปแล้วเลขงามเด้41นี่
ผมมัก41หมู่นี่แหละครับ
อืมจ้ะก็จัดไว้4ตัวนี่ล่ะเด่น4ตัวคือ41 42 07 09เนาะ
ครับ สามตัวก็มัก541นี่แหละครับ
541เนาะจับ3ตัวให้
ครับ กับ 542นะครับ
ตัวเดียว กับ542คือเอา5เป็นหลักร้อย
แม่นครับ
จ้ะ คันว่าฝันหยังฝันดีก็เว้าสู่ฟังแหน่เด้อ ทักทายมาแหน่เด้อจ้ะ
ครับ
ค่ะ
ใกล้ๆ มื้อพุ้นล่ะครับ มาฝันดี
แม่นค่ะ เอารักษาสุขภาพค่ะ
แต่ว่ามีมื้อหนึ่งนะครับ ที่ฝันว่า
จ้ะ
มีคนตงปลาอยู่นะ เพิ่นบอกให้ไปยกตง ไอ้ด่างขึ้นซอยแหน่ ไปยกขึ้น เดี๋ยวไปในหั่นล่ะครับ มีตั้งแต่ปลาตะเพียนกับปลาค่อ
จ้ะ ห่วย ปลาตะเพียนกับปลาค่อ บ่แม่น ครับ หมานหรอบอกกันว่าจั่งซั้น
ใช่ครับ
จะบ่ตีไปหลายตัวแล้วก็สิตีใส่สูตรพี้ตั๊วเนาะ
ครับ ตีใส่สูตรนี่แหละครับ
ก็จอบเบิ่งค่ะ บ่ไปหลายตัวดอก ก็ไปสูตรก็คือว่านั่นล่ะ
ก็ยังมั่นใจให้เขาล่ะครับ เลขวิ่ง
จ้า จับตาเลขวิ่งเด้อ แต่ว่าเลขสูตรนี่เด่นสี่ตัวก็คือ 41 42 07 09 แค่นั้น ที่เด่นๆ
ครับ แม่น
รองไว้ก็คือ 01 กับ 05 คันมักก็ค่อยจัดเด้อ ตัวรอง คันบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะ
ครับ
สามตัวก็ 541 542 งวดนี้ให้สามตัวมาพร้อม จ้ะ จ้ะ จั่งใดก็รอโค้งสุดท้าย บ่รบกวนเวลา พักผ่อนหลายๆ เด้อค่ะเซียน
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตามต่อจ้า เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะ เซียนบุรีรัมย์ให้ฟังเด้อค่ะ บ่สบายปานใดเพิ่นก็ยังเอานำแนวทางมาแบ่งปัน เอาค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ งวดนี้เพิ่นให้วิ่งบนล่างฟันไปที่ 4 กับ 0 จ้า จับคู่ให้ 41 42 07 09 ตัวรอง 01 และ 05 เด้อค่ะ 541 542 งวดนี้เพิ่นให้เลขสามตัวมาพร้อมจ้ะ สนใจอยากสอบถามหรืออยากโทรหาเพิ่นโดยตรงตามเบอร์โทรที่สาวบ้านนาปักให้เด้อพี่น้อง แต่ในส่วนตัวเพิ่นก็ 42 กับ 09 เพิ่นมัก แต่สาวบ้านนามัก 41 พี่น้อง งวดนี้ แต่ว่าเลขทิ้งติดเก้าก็อย่าทิ้งอย่าปะเด้อจ้ะ งวดนี้เพิ่นก็ยังได้ฝันเป็นตัวเป็นตน บ่ได้เป็นตัวเลข แต่ฝันว่าได้ไปดักปลา ตงปลาจั่งซี้แหมจ้ะ เห็นปลาอยู่ในหั้น มีปลาตะเพียนกับปลาช่อน อันนี้แค่ความฝันเพิ่นเนาะ เพิ่นเว้าสู่ฟังจ้ะ อันนี้สถิติงวดเก่าจ้ะ ให้ 70 พี่น้องเอ้ย ออก 700 เจ็บใจคัก คันว่า 070 ก็ยังสิพอได้ค่าปลาถอกปลาทูอยู่เด้ค่ะ ได้เฮอยู่เด้เนาะ เลขผัดออกไปจั่งซั้น อันนี้สถิติงวดเก่าเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ ให้เอฟซีพิจารณาจอบซ้อมเบิ่งเนาะค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอสาวบ้านนาก็ยังย้ำเหมือนเดิม แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งนะ หรือผู้ใดมีความฝันเด็ดๆ ดีๆ ดังๆ ก็สามารถนำมาแบ่งปันได้จ้า QR code ID LINE อยู่ต้นคลิปเด้อค่ะ ทักทายสาวบ้านนามาได้ คันว่ามีแนวทางอยากแบ่งปันเนาะค่ะ เอาจ้ะ ให้แคปหน้าจอจ้า แคปหน้าจอเด้อค่ะเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆรอค่ะโค้งสุดท้ายว่าเพิ่นจะฝันหยังบ่เนาะค่ะ ค่ะฝากไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เด้อพี่น้อง เนาะค่ะ เลขออกวันอาทิตย์ย่านพี่น้องย่านเลขออกหาม เลขอาจจะมาหามก็ได้เนาะจ้ะงวดก่อนสาวนาว่าสิเบิ้ลมันผัดไปเบิ้ล00พี่น้องงวดนี้สาวนาคิดว่ามันสิหามบ่ค่ะ เอาผู้ใดคิดว่าจังใดก็เมนใต้คลิปมาหรือว่ามีแนวทางก็ทักทาย ID LINE QR Code สาวนามาได้โดยตรงเลยจ้า คลิปนี้ผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กิ้งๆเปิดค่าการมองเห็นไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง